ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิต เหมือนกลอนเปล่า ที่ไร้สัมผัส เป็นคำพีร์ คือ กวี ที่ไม่มีอักษร แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
วันนี้อยู่ที่ เอ่อ อะไรนะ อิงน้ำเหรอ ใช่ครับ อิงน้ำ อันนี้มากับแหล่งน้ำ อันนี้มากับใครครับ
นะ
วันนี้พามาชมแหล่งน้ำชิวๆไหนเดิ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 นให้เพื่อนๆชมหน่อยดิ เฟียวเฟียว
เอาไปเอาไปเอาไป
เลยพาเดินเลย เดินรอบไปเลย
ไปครับ เดี๋ยวนี้ไปชม อะไรวะ แหล่งน้ำ
กูถ่ายรูปก่อนเดี๋ยววะ
ถ่ายรูปกันเลย
อิงน้ำ
เก๊กเก๊กเก๊กใหญ่เก๊กใหญ่
โอ้ยเฮีย พี่อ้นมาตอนนั้นเลย ไอ้อ้นมัดแน่นไปว่ะ เฮีย
เธอ คืนนี้เราได้อยู่ด้วย กัน อาจจะไม่เพียงพอ ให้เรานั้นชื่นชมพระจันทร์ อย่างที่เคยเฝ้าฝัน ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม โอ้ ถ้ายังไม่รีบไปไหนอยากขอมีเธอข้างกายจะพาให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน เธอ วันนี้เราได้อยู่ด้วยกัน คงจะเป็นดังฝัน ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม โอ้โอ้ ถ้ายังไม่รีบไปไหนอยากขอมีเธอข้างกายจะพาให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน